ท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กันในเกม Cookie Run นะ การเปลี่ยนเสียงนิดนึง ท่านผู้ ชม อ่าก็เดี๋ยวรับก่อนปุ๊บนี่ไม่เอาปุ๊บนี่ปุ๊บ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  อืมจึ๊บ เปิดกล่อง เปิดกล่องอันนี้สองได้เปิดกล่องได้สองอัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมได้สองกล่อง เปิดเปิดกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆเอาไง กดรัวๆเลยกดรัวๆเลย ปึ๊บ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 กดกดกดรัวๆกดรัวๆกดกดรัวๆกดรัวๆได้แล้ว กันคุกกี้ สมบัติปุ๊บเราไปใช้สมบัติกันดีกว่า เลือกเอ้นี่ใส่สมบัติแล้วสองอัน เราหาคุกกี้ไปแข่งก่อน ผมจะเอาตัวนี้ไปแข่งปุ๊บปุ๊บเอาเลย อ่าเข้าไป ดูได้หมด ปุ๊บอ้าวพ้นพ้น
พ้นเลยพ้นเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเก็บไปหมดนะอ่า จึ๊บปุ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 ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อ่า เก็บไป ปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เก็บไปอะ กระโดดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปืนแมนแมนแมน เวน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  นี่กระโดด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 จึ๊ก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  จึ๊บ จึ๊บ อึดจึ๊บเอ้ยเกือบเกือบเอ้ยจึ๊บอืมนี่นี่นี่แน่ เก็บ ป้องกันป้องกันป้องกัน โอ้ยมีลูกโป่งป้องกันด้วย ใช่ปะ ปึ๊บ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  ขึ้นไป เวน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 อ่า เรื่อยเรื่อยนะอ่าจึ๊บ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 เก็บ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  อ่าจึ๊บจึ๊บนี่จึ๊บนี่จึ๊บจึ๊บ เอ้ย อ่าดีนะไม่เป็นไรเรามีลูกโป่ง ลูกโป่งที่ช่วยคุ้มครองเรา จึ๊บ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  แล้วได้สมบัติลูกโป่งมาเมื่อกี้ มันช่วยเป็นเกราะใช่ไหม ปึ๊บเอ้ย เสียว เก็บเอ้ย วิ่งมาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง ไม่ต้องกลับขึ้น จุบขอโทษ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  จุบจุบนี่แน่ โอ้โหปึ๊บ โหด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  โหดเลยไหม โหดเลยมั้ยล่ะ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 โหดไหม เอ้ยจึ๊บ จึ๊บโอ้ย โอ้ยเสียวตูด ปึ๊บปึ๊บเสียวว้าวเสียวว้าว นี่